ค่ะ วันนี้จอยจะพามาตัดถั่วพูนะคะ วันนี้ก่อนออกไปขายของใหม่ถั่วพูเราดกมากเลยค่ะ นี่ อันนี้ตัด ตั้งแต่ปลูกมาตัดไปแล้ว รอบนี้รอบที่4อันนี้วงบ่อหนึ่งบ่อปูน จอยจะลงบ่อละ2ต้นก็คือบ่อละคู่นั่นแหละค่ะ อันนี้ดกตั้งแต่อยู่โคนต้นเขาเลยค่ะ ดูดิ ดูสิคะเนี่ย อันนี้จะตัดไปแล้วรอบอันนี้รอบเนี้ยรอบที่4แล้ว ดกมากเลยค่ะ ยังไม่ได้ตัดแต่ง เดี๋ยวตัดตรงโคนต้นออกก็จะตัดแต่งอีกแล้ว
ผักอ่อนไม่เก็บเหรอคะ
ฝักอ่อนเอาไว้ก่อนค่ะ
นี่
อันนี้หนอนแอบกิน
อันนี้ก็เก็บได้นะคะ
ตัวอะไร
แน่นอน
อันนี้หนอนแอบกิน นี่ แอบกินแล้วก็จะเสีย เพราะเราไม่ได้ฉีดอะไรค่ะ นี่ก่อนเดี๋ยวค่อยมาตัดแต่งไป ดกมากเลยค่ะนี่
นี่
เลื้อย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 ขึ้นไป นี่นะคะ นี่ เนี่ยวันนั้นเอาออกจากตรงนี้แหละ โอเค ได้แล้วค่ะ นี่ อันนี้คือ จอจะใช้เป็น โครงเหล็ก ให้เขาเลื้อยก็จะเลื้อยขึ้นมาปลูก สองบ่อ บ่อละคู่จะมีสี่ต้นนะคะ อันนี้เขาก็จะเลื้อยไปชนกันออกดอก อันนี้ก็คือเก็บ รอบเนี้ยรอบที่สี่ เก็บไปทานอร่อยมากเลยค่ะ สดๆ ปลอดสารนะคะ อันนี้ปลูกไม่ได้ฉีดยาอะไรเลย นี่ปลูกแบบ ปลอดสารออร์แกนิกสุดๆ